สวัสดีครับ วันนี้จะหยอกอองลีลองทดสอบการมองเห็นการได้ยินนะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ หลังจากกินนมอิ่มแล้ว อองลี ทำอะไรครับ สวัสดีครับ กินนมอีกไหม กินไหม เอาอีกไหม กินอีกไหม อยากเล่นไหม เดี๋ยวอุ้มเล่นเอาไหม ฮะ ไปไหม อุ้มเล่นไปไหม อุ้มเล่นไปไหม ง่วงไหม จะนอนหรือจะเล่นครับ นอนไหม อิ่มนมแล้วนี่ อิ่มนมแล้วนี่เรา เนี่ยกินไปครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย เด็กอะไรกินเยอะจังเลย เล่นไหม เล่นไหม ฮะ ไปกินอีกไหม ฮะ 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 เอาว่าไงครับ ไปไหม ไปไหม เล่นไหม ฮะ อยากพูดหรือยัง อยากพูดหรือยัง หืม เอาว่าไงเอ่ย เอ้ย จูใคร เอาว่าไงเอ่ย ฮะ มาหน่อย เอ๊ะ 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 ว่าใครอ่ะอองลีหรือเปล่า ใช่อองลีไหม ฮะ ใช่อองลีไหม ฮะ หืม หืม เดี๋ยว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 อยากดิ้นจังเลย